สวัสดีนะครับ กลับมากับคุณ Thanat.s อีกคลิปหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่กับคุณน้ำนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปที่แล้วแล้วยังติดใจอยู่ก็มาต่อกันที่อีกหนึ่ง อี พี นะครับ
อ่า
เพราะว่าใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันว่า ถ้าเกิดจะเลือกน้ำหอมเนี่ย คุณมีน้ำหอมป้ายยาสักสักห้าแบบไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะห้ากลิ่นเหรอ
อ่า ห้ากลิ่นห้ากลิ่นห้ากลิ่นแบบคนละแนวคนละ
อ่า
occasion กัน
คือต้องบอกว่าผมมันเป็นคนที่แบบฉีดน้ำหอมน้อยมากแบบไม่ได้ฉีดบ่อย
ครับ
แบบ
อืม
แบรนด์ที่ผมรู้จักก็จะมีไม่ได้เยอะมาก อย่างอย่างแบรนด์คนไทยก็จะมีมิส
อือฮึ
แบบนี้ที่ที่ที่ผมใช้อยู่ของต่างประเทศก็จะมีพวกแบบ ยิปแซงอะไรเงี้ย
โลหะอืม
หรือแบบชาแนลอะไรมีแค่แบบสามสี่ขวด
อ๋อโอเคโอเค
หมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเห็นคุณทำรีวิวน้ำหอมเยอะ
ได้ได้
ก็เลยชวนมานะครับ
ได้ได้ได้เอางี้ผมจะแบ่งไอ้ห้ากลิ่นที่เตรียมมาก็จะแบ่งเป็นแต่ละ occasion คือผมผมรู้สึกว่าการเลือกน้ำหอมอะครับมันเหมือนการ build wardrobe เหมือนกับการที่เรา เรา build wardrobe เสื้อผ้า
อ่าฮะ
มันต้องมีให้ครบทุก occasion
อ่า
อ่า
ต้องมีวันที่ไปชิลวันที่ไปทางการวันที่ไปออกกำลังกายนู่นนี่อะไรแบบนี้
ถูก ถูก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 
เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากอะไรดี
ผมว่าเอาตัวที่ผมใช้เองแล้วก็รู้สึกว่าง่ายสุดแล้วก็เป็นตัวที่แบบว่า ใส่ไปทำงานทุกวันได้ออกกำลังกายได้ใส่ทำใส่ทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นกลิ่นกันตายว่างั้นเถอะ
กันตายกันตาย อ่าผมเลือกตัวนี้มาครับทุกคนเบอร์กามอตยี่สิบสองของ Le Labo
ผมเห็นหลายคนใช้เรือเขาเรียกว่าอะไรเรือระบบ
Le Labo Le Labo
เรือระบบมันมันแล้วแต่เราออกเสียงใช่ไหม
ใช่ใช่ Le Labo ฝรั่งเศสแปลว่า lab the lab
อ่า ผมเห็นคนใช้ยี่ห้อนี้เยอะเหมือนกัน
เกริ่นก่อนแล้วกันนะ
อันนี้ กลิ่นนี้เป็นยังไงบ้าง
กลิ่นนี้เป็นกลิ่นคือ Le Labo เนี่ยเขาจะใช้ชื่อวัตถุดิบที่ต้องการชูโรงเป็นชื่อน้ำหอมครับอย่างเลยคือเบอร์กามอตมะกรูดส่วนที่สิบสองข้างหลังนะคือจำนวน ingredient ที่ผสมลงไป
อ๋อโอเค
อืม ก็ โน้ตตัวนี้มันก็จะเป็นเบอร์กามอตที่แบบเบอร์กามอตแบบเบอร์กามอตเลยอะแบบ fresh กลิ่นจะออกไปทางโทน citrus จริงๆผมควรจะเอากระดาษมาได้เลยพี่ฉีดฉีดเลยครับ
ผมขออนุญาต ไม่เป็นไร อืมอ่าอ่ามันสดชื่น
ออกไปในโทน citrus แต่ว่าก็ยังดูแบบมีความ masculine อยู่
ครับ
ถ้าจะให้พูดแบบผมว่าเราไม่ควรเจาะโน้ตเท่าไหร่แต่ว่าไวท์โดยรวมก็คือว่าเป็นกลิ่นที่ให้ความสดใสสดชื่น
อืม ครับ
ไม่ทำร้ายคนเลย
ก็คือคนอยู่ข้างๆอ่ะไม่รำคาญ
ใช่จริงๆพี่ลองฉีดบนผิวได้นะถ้าแบบว่าเออกลิ่นนี้แบบสนใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืมกลิ่นกินเหมือนแบบกลิ่นธรรมชาติอ่ะ
ใช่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 กลิ่นมะกรูด
feel นั้น อ่า
เหมือนแบบกำลังฝานมะกรูดเลยอ่ะผมว่าเขาทำกลิ่นมะกรูดได้หอม
ครับ ชอบ ผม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 ต้อง insert คนใส่โจงกระเบนเขานั่งฝาแล้วนะ
มันจะเป็นมะกรูดในโถฉี่ไปนะ
เฮ้ยคือเวลาที่เราเลือกน้ำหอมอะคำว่าโหนดคำว่า base อะไรเงี้ยมันคือยังไง
ก็จริงๆน้ำหอมก็จะแบ่งออกเป็นอ่า โน้ตแรกเขาเรียกอะไรว่า first note เหรอ middle note
อ่าประมาณนั้นอะ
heart note base note อะไรอย่างงี้เนาะ
อะไรประมาณนั้นอะ
ก็จริงๆมันก็จะอ่าสมมติพี่ฉีดไปเมื่อกี้มันจะเป็น
ครับ
มันยังไม่ได้ dry down ใช่ไหมมันจะเป็น first note เป็นโน้ตแรก เวลาที่เขาจำแนกโน้ตน้ำหอมอ่ะถ้าพี่เข้าเว็บ Fragrantica มันก็จะบอกว่าโน้ตแรกคืออะไร middle คืออะไร
ครับ
base คืออะไร อันนี้จะเป็นกลิ่นที่พี่ได้รับตอนแรกของมัน
นี่ก็เลยเป็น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 
เป็น first note
กลิ่นโน้ตแรกโอเค
ถูกต้อง แล้วพอมัน dry down เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของแบบโน้ตตรงกลางแล้วก็แบบเป็น base note ละ
อ๋ออ๋อเหรอมันมันจะมีการ
มันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งครับ ใช่
blend กลิ่นออกไปด้วยเหรอ
ใช่แล้วแต่คนปรุงน้ำหอมด้วย
อ้าว
บางคนแบบว่าปรุงมาแล้วแบบกลิ่นเนี้ยมันอยู่ยาวอ่ะแต่บางคนแบบฉีดปรุงมาแล้วแบบกลิ่นเนี้ยกลิ่นเปิดหายหมดเลยก็ก็จบไปกลิ่นหนึ่งเลยนะ
เออทำไมอ่ะมันเหมือนเวลาเรากินพิซซ่าแล้วข้างนอกมันกรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ยเหรอ ก็แบบเขาอยากให้คนแบบมีหลาย feeling ในการฉีดแต่ละครั้ง
อื มผมว่าในฐานะคนปรุงมันคงเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
แต่บางครั้งผมว่ามันก็เกิดจากความไม่ตั้งใจเหมือนกันแล้วมันแบบ อีกอย่างหนึ่งคือน้ำหอมมันทำปฏิกิริยากับผิวด้วยครับกลิ่นมันก็จะเปลี่ยนไปไม่เหมือนกัน แต่ผมว่ามันคือความตั้งใจของคนปรุงแหละ ว่าแบบอยากให้แบบกลิ่นนี้แบบเปิดยังไงแล้วแบบจบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
งั้นก็แปลว่าถ้าเกิดเอ่อน้ำหอมตัวเดียวกันเนี่ย
อืม
ฉีด คนละคนกัน
มีสิทธิ์ไม่เหมือนกันมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เพราะกลิ่นเหงื่อคนเราแต่ละคนมันก็แบบมันก็ออกมาไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วก็แบบบางคนฉีดแล้ว
โอเคเข้าใจแล้ว
projection ดีบางคนไม่ค่อย projection ก็เป็นไปได้
อืมโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นกลิ่นกันตาย
ใช่เบอร์กามอตยี่สิบสองหอมมาก
ราคาแพงไหมอย่างเงี้ย
Le Labo เหรอขวดร้อยเดี๋ยวนี้ไปไกลเหมือนกันนะผมว่าต้องมีแตะเก้าพันหมื่นหนึ่งป่ะไม่อันนี้ไม่ชัวร์
อันนี้ อันนี้คือขวดละเกือบหมื่นเลยเหรอ
ใช่
ว้าว
เดี๋ยวนี้ Le Labo ห้าสิบ มิลลิลิตร ก็ล่อไปเท่าไหร่แล้วอะ แพงแล้วอะแพงแล้วอะ
อ่าอ่า
เออ
โอเค
เมื่อแบบ แต่กลิ่นมันมันดีจริง
มันหอมมันหอมมันหอมแต่น้ำหอมมาคุณใช้ได้เป็นปีอ่ะ
มันหอมจริง ใช่ครับอยู่ที่ว่าฉีดเยอะฉีดน้อย
หลายปีด้วยซ้ำอ่ะ เออใช่แล้วแล้วแล้วเราฉีดแต่ละครั้งคุณฉีดเยอะฉีดน้อย
แล้วแต่น้ำหอม
อืม
ถ้าแบบกลิ่นเนี้ยผมจะพรมสักแบบสี่ห้าหกสิบสเปรย์มันก็คงไม่ได้ทำร้ายใครแต่แบบบางกลิ่นที่มันแรงจริงซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงนะ
อ่าฮะ
อันนั้นผมว่าฉีดสักสเปรย์สองสเปรย์ก็เต็มทนละ
โอเคงั้นก็แปลว่านี้มันเป็นกลิ่นแบบเบาๆหน่อย
ใช่ครับใช่แต่
สบาย
Le Labo นี่มีตรงนี้นะใช่ไหมอยู่ตรงอารีนี่เอง flagship store
ๆไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มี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  flagship store เฮ้ยผมผมพูดอีกอย่างละกันไม่ยาวไปเนาะ
ไม่ยาวยาวเอาเลย
คือ Le Labo เนี่ย
คนดูชอบยาว
Le Labo มันเกิดที่นิวยอร์กใช่ไหม
ๆอือหือ
คือเขาขายความ fresh blending ก็คือเวลาคุณออเดอร์น้ำหอมอะเขาก็จะปรุงให้เลย
ครับ
ทีเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ย Le Labo อะ เราจะซื้อผ่าน King Power เป็นหลัก หรือว่าแม้กระทั่งมีช็อปก็ตาม เราต้องซื้อน้ำหอมที่เขาปรุงมาแล้ว แต่ตอนเนี้ยที่อารีอะครับเขามีบริการ fresh blend ละ คือคุณสั่งแล้วเขา blend ให้เลย ก็จะเหมือนเหมือนเหมือนซื้อที่นิวยอร์กอะไร
มัน customize เองไงเหรอเราเลือกได้เหรอ
customize ไม่เลือกกลิ่นพี่เลือกกลิ่นแล้วเขาจะ blend ให้เราสดๆเลย
blend มันในในที่มันหมายความว่าไง
blend ในที่นี้หมายถึงว่าเหมือนกับเอาหัวเชื้อน้ำหอมแต่ละกลิ่นนะแบบอ่าเอามาผสมแอลกอฮอล์ตามสัดส่วนของเขา อืมก็คือแบบทำสดให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันต่างกับซื้อที่เป็นสำเร็จรูปแล้วยังไง
ก็จริงๆว่าถ้าเกิด fresh blend แล้วเนี่ยคุณก็ต้องรอสักประมาณสิบห้าวันให้มัน
ครับ
<laughs> ให้มันแบบว่าคงที่ก่อนแต่มันก็จะได้เรื่องของความแบบ
อ๋อ
เออมันปรุงสดนะ
ครับ
มันเพิ่งทำไม่เหมือนกับเราซื้อจากที่อื่นแล้วแบบทำมานานเท่าไหร่แล้วอะไร
แล้วสุดท้ายกลิ่นออกมาต่างกันไหมครับ หรือที่จริงมันก็เหมือนกันแค่เรารู้สึกว่าแบบ
ไม่ต่าง ไม่ต่างเหรอ
เขาผสมให้เราตรงนั้นเฉยๆอ่าโอเค
ไม่ต่างอ่ะแค่มันมี story แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Le Labo มัน tag ชื่อเราได้มันพิมพ์ชื่อแต่อันนี้ผม
โอ้ครับ
อันนี้ผมน่าจะซื้อจากคิงมั้งก็เลยไม่ได้แบบเป็นชื่อผม
เข้าใจละ โอเค
ก็คนที่ชอบก็จะแบบ
อ๋อโอเค
แล้ว Fresh Blend มันเติมได้ครับ
แปลว่าอะไร
หมายถึงว่าสมมติว่าคุณเอาขวดเปล่าไปอะเขาลดให้สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละเติมได้
โอเค
แล้วคนเล่น Labo Le Labo ก็จะชอบแบบ แปะ tag ทับอะแบบเอ้ยกูใช้ขวดนี้มาแล้วหลายครั้งนะอะไรแปะแบบเอียงๆให้มันเห็น
อ๋อ
tag เก่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมว่ามันก็ดีนะเหมือนเป็นการแบบอ่ารักโลกไปด้วย
เป็นกิมมิค อืมอืมอืม
อะไรแบบนั้นนะครับโอเค
ประหยัดเงินด้วย
ผ่านไปกลิ่นแรกนะครับผมไปกลิ่นต่อมา
ได้ครับโอ้โหกลิ่นแรกยาวเชียว
ไม่เป็นไรสบายสบายกลิ่นต่อมาฮะ
เมื่อกี้ casual แล้วเนาะผมว่ารู้สึกว่ากลิ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ dress up ขึ้นนิดนึงแต่ว่าไม่ว่าจะเป็น dress up ใส่สูทหรือว่าใส่แจ็คเก็ต casual หน่อยผมว่ามันก็ไปได้
feel นี้ควรจะใส่ อ่าฉีดกลิ่นเนี้ยไปไหน
จริงๆแล้วอ่ะผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้กับกลิ่นที่แล้วอ่ะมันค่อนข้างเหลื่อมกันหน่อยครับ
ครับ
คือใส่ทำงานก็ได้ แต่ตัวนี้จะใส่ออกงานได้
เหมือนแบบใส่งานกลางคืนงานแต่งงานไปอย่างนี้อ่า
ใส่ได้ใส่ได้ใส่สูทได้
ครับ
อันนี้จะ range จะกว้างหน่อย อันนี้คือ Diptyque Orpheon ครับ
ชื่อยากอีกแล้ว ขอดมกลิ่นหน่อยอย่างแรก
ได้ดมได้เลย test บนผิวได้เลยครับตัวนี้จะกลิ่นคล้ายๆแป้ง
อ่า
แต่โน้ตอืมแต่เขาบอกว่าโน้ตมันคือ
เออใช่
juniper berry
กลิ่นเบอร์รี่เหรอ
อ่า juniper berry มันจะกลิ่นออกแนวไม้สนออกแนวแบบ ให้นึกถึงเวลาเราดมกลิ่นจินก็ได้ครับ
ครับ
จริงๆอาจจะแบบ เอออย่าเลยให้พูดพูดว่าจินละกัน
โอเค
พูดว่าจินละกันประมาณนั้นประมาณนั้น
ผมว่ากลิ่นเนี้ยมันมีความแบบ
แต่กลิ่นกลิ่นแป้งมันแรงครับมันจะให้ความรู้สึกแป้ง
ใช่ กลิ่นมันแบบเออสำหรับผมผมรู้สึกว่ากลิ่นแบบ
musky musky
มีความน่าค้นหา
powdery
อะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นผู้ชายแบบอืมฉันอยากไปลองพิสูจน์แบบสัมผัสใกล้ๆยังเลยว่ากลิ่นเขาจริงๆมันเป็นกลิ่นยังไงอะไรเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือความรู้สึกผมหลังจากที่ได้ได้ลองดมกลิ่นนี้
อืม อืม เออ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  จะลองฉีดไหมหรือว่าไม่ต้อง
ได้ได้ได้ ผมลองฉีดวันนี้ตัวเต็มไปด้วยน้ำหอมฮะ อืมอืมประมาณนั้นเออเข้าใจเข้าใจเออกลิ่นกลิ่นมันจะมีความแบบผู้ชายผู้ชายขึ้นมาหน่อย
อืม อืมใช่ไหมมันกลิ่นแบบ powdery มากเลยนะ
ครับ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่า Diptyque มันจะเด่นเรื่องแบบว่าทุกกลิ่นมี story ครับอย่างอันนี้คือเป็นบาร์แจ๊สชื่อ Orpheon จากปี หกสิบ ปีเขาก่อตั้งแบรนด์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ก็แบบจำลองกลิ่นนั้นในบาร์ออกมา แล้วก็แบบ Diptyque มันเด่นเรื่องแบบ artwork ด้วยครับแบบแต่ละแต่แต่ละกลิ่นมันจะ artwork ไม่เหมือนกันอืมแล้วก็แบบขวดอะไรก็สวยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเวลาที่เราฉีดเนะครับกลิ่นอันเนี้ยผมว่ามันแรงขึ้นมานิดนึง
อืม
เราควรต้อง
รู้สึกว่าแรงกว่าเมื่อกี้นะ
ใช่รู้สึกว่ากลิ่นมันแบบ
โอ้ยโชยมาถึงนี่เลยอ่ะ
เออมันตั้งใจเป็นน้ำหอมมากกว่าเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ feeling ผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ กลิ่น น้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นแบบ
อ่าฮะ
อะไรเบาๆที่มันติดตัวเรามาจากบ้านอะไรแบบเนี้ยแต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบเราเราตั้งใจละว่า
อ่าอ่า อ่า กลิ่นเมื่อกี้ใส่ไปวิ่งได้
อ่ามันดู
แต่อันนี้จะดูแบบ
อ่าไม่ได้ละ
ไม่ได้ละเออเออเออ
เออ feel นั้นอ่ะอันนี้คือเหมือนเราตั้งใจขึ้นนะครับ
เออเออ ใช่
แล้วอย่างเงี้ยเราต้องฉีดน้อยฉีดมากขึ้นยังไงบ้างครับ
ผมแนะนำให้ลองครับบางคนจะชอบเยอะบางคนจะชอบน้อยถ้าเกิดว่าคุณซื้อน้ำหอมมาขวดใหม่เลยนะ ลองก่อนสักสองสามสเปรย์แล้ววันต่อมาถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อวานเบาไปว่ะค่อยเพิ่มอย่าเพิ่งแบบโปรยอ่ะแล้วแต่คนแล้วแต่คน
ก็ต้องฉีดส่วนไหนของร่างกายบ้าง
อ่าคนจะแนะนำให้ฉีดจุดชีพจรครับเช่นแบบว่าซอกคอหรือว่าแบบข้อมือที่แบบมันจะมีการเต้นตุ๊บๆว่า
อือฮึ มันเหมือนแบบไป
เขาเชื่อว่ามันจะแบบ
ปล่อยปลึ้งปลึ้งออกไปเงี้ยเหรอ
projection ออกไปแต่ถ้าให้ผมแนะนำ ฉีดกับเสื้อผ้าทนสุด ยังไงก็ทนแต่
เพราะมันไม่ระเหยปะ
ใช่ใช่แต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 ่ดูด้วยว่ามันเป็น base แอลกอฮอล์หรือว่า base น้ำมันไม่มันจะแบบ ใส่เสื้อขาวแล้วมันจะเป็นคราบอะไรอย่างเงี้ย
อย่าฉีดคอเยอะครับเดี๋ยวเพื่อไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยมันขม ไม่รู้ทำอะไรกันแล้ว
โอ้โห
<laughs> โอเคไปไปกินที่สอง
โอเคครับ
นะครับอ่ะต่อมาฮะ
พูดถึงเที่ยวกลางคืนแล้วงั้นเรามาน้ำหอมแบบออกออกเที่ยวดีกว่า
อันนี้คือไปเที่ยวเลยนะ
ไปเที่ยวเลยไปเที่ยวเลย
ตั้งใจว่าแบบคือนึกออกว่าคือถ้าเกิดเราแบบเทียบตัวเองอ่ะเป็นมนุษย์กับกับสัตว์อ่ะ
อ่ะ
สัตว์อ่ะมันจะแบบ ช่วงมันจะผสมพันธุ์อ่ะนึกออกว่า ไม่ไม่อันนี้ผมเทียบแบบเรื่องจริงให้ฟังแบบมันจะแบบอย่างนกยุงมันจะแบบแผ่หางให้ฉันสวยมาก
เออ ครับครับ อืม อืม
หรือว่าสัตว์บางอย่างมันก็จะแบบปล่อยกลิ่นออกมาเพื่อดึงดูดเพศผู้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะผมว่าอันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่มันยังแบบ derive มาจากจากความเป็นสัตว์ต่างๆเนี่ยมาสู่มนุษย์เนี่ย
อ่า
เราก็แบบยัง ยังได้กลิ่นบางกลิ่นเราจะรู้สึกแบบหุยคนนี้ก็เซ็กซี่จังเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะฉะนั้นกลิ่นนี้ <laughs> คุณแนะนำกลิ่นนี้
จริงๆมีหลายกลิ่นนะที่อยากแนะนำแต่ว่า อันนี้ก็คงเป็นกลิ่นคลาสสิกและ basic ที่ผู้ชายทุกคนต้องเคยดมหรือไม่ก็หรือไม่ก็มีอ่ะ
อ๋อเหรออ่ะ
ใช่มันคือ Bleu de Chanel ครับของ Chanel
อ่าเออแต่ผมได้ยินชื่อนี้บ่อยมาก อืมเข้าใจเข้าใจ
คือมันจะเป็นน้ำหอมแนว blue น้ำหอมสีฟ้าอะไรเงี้ยคือ มันจะมีตัวหนึ่งที่คนฮิตมากเมื่อก่อนคือ Y ของ วาย เอส แอล
อ่าฮะ
อ่าก็จะคล้ายๆกันแต่ผมชอบ Bleu de Chanel มากกว่าผมรู้สึกมันคลาสสิกกว่าอันนี้มันจะดูภูมิฐานกว่า
อืม
ลุคมันจะให้ความรู้สึกแบบเหมือนผู้ชายใส่สูทแบบเท่ๆดำๆแบบ
อายุประมาณสามสิบ
masculine จริงๆก็ได้
ผมว่าดูโตแล้วอ่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบเนี่ยได้แต่ว่าไม่ได้แก่นะ
อ๋อไม่แก่
ยังแบบดูเป็นแบบ young adult อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เป็นกลิ่นคลาสสิกที่ผมรู้สึกว่าเออ คุณที่ดูก็น่าจะเคยดม Bleu de Chanel มาแล้วอะ
เดี๋ยวใส่ผ้าไปดูดีกว่าหรือถ้าเกิดยังไม่เคยก็ไปตามเคาน์เตอร์แบรนด์
ใช่เอ้ยเขาจะมีกลิ่นเขาจะมีกลิ่นใหม่ของ Bleu de Chanel ออกวันพฤหัสนี้แหละแต่เขาจะเปิดตัวละ
อ่า
อืมก็เดี๋ยวผมจะไปลองดูเหมือนกัน
Bleu de Chanel
ใช่ Chanel Blue
มันคือชื่อกลิ่นนี้เลยหรือว่ามันคือชื่อลายของเขา
จริงๆมันคือชื่อกลิ่นแหละแต่ว่า Bleu de Chanel มันก็แบ่งออกเป็นหลายลายมันก็จะมีทั้ง อี ดี พี อี ดี ที Extrait ก็มีแล้วก็เดี๋ยวเขาจะบอกออกออกอีกลายหนึ่งมั้งอันนี้ผมไม่ชัวร์เพราะว่าเขายังไม่ได้บอกรายละเอียดออกมา
ซึ่งแต่ลายมันต่างกันยังไงบ้างครับ ความทนเหรอ
อยู่ที่ความ ถ้าให้พูดง่ายๆมันก็คือความทนแหละครับแต่ว่าถ้าพูดกันให้ลึกขึ้นก็คือโน้ตมันก็จะไม่เหมือนกัน เช่นแบบว่าตัวที่เป็น อี ดี ที ก็อาจจะแบบว่าดู spice กว่าดู light กว่าอะไรอย่างเงี้ยคนละแนวกันเลย
แต่กลิ่นโดยรวมก็จะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันก็แบบว่าถ้าเกิดดมแล้วก็อาจจะแบบเออนี่คือกลิ่นของ Bleu de Chanel ก็อาจจะแยกได้อาจจะแยกได้
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเลือกน้ำหอมเนี่ยมันจะแบบมี มีอะไรนะมีมี perfume มี
อืม
หลาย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 แบบใช่ไหม
อ่า Eau de Toilette อี ดี ที Eau de Parfum อี
เออใช่ใช่
ดี พี ก็ อี ดี พี ก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยจะเข้มสุดก็คือ Extrait de Parfum ก็คือก็ Extrait นั่นแหละก็จะแบบมีตัวน้ำหอมเยอะสุด ก็จะทนสุด
ก็ ซึ่งเวลาที่เราไปซื้อแต่ละแบบเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกโดยส่วนมากใช่ไหมหรือว่ามันก็แล้วแต่ยี่ห้อ
ใช่ แล้วแต่กลิ่นด้วยครับแล้วแต่ยี่ห้อด้วยบางกลิ่นก็ทำมาแค่
ครับ
อี ดี พี อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แบรนด์แต่ Bleu de Chanel เนี่ยมันทำทำเยอะเพราะว่ากลิ่นมันดังมากมันฮิตมาก
แล้วโดยโดยโดยมาตรฐานโดยเฉลี่ยเนี่ยเราควรต้องซื้อแบบไหน อี ดี พี De Parfum หรือว่า
จริงๆอ่ะผมเคยเจอพี่คนหนึ่งบอกว่าผู้ชายแล้วก็ซื้อ อี ดี พี ดีกว่า เพราะว่า อี ดี ที มันจะเบาๆ
อี ดี ที ตัว T นะ
T
T Thailand
T Thailand กับ
โอเค
P Perfume
ให้เลือกสองอันนี้
ผมว่า อี ดี พี ดีกว่า อี ดี ที แต่บางคนอาจจะชอบกลิ่น light ๆของพวก อี ดี ที มากกว่าจริงน้ำหอมที่ทำเฉพาะ อี ดี ที ก็มีพวก Jo Malone อะไรเงี้ยกลิ่นมันก็จะเป็นเป็นโคโลนอ่ะมันจะ
ไม่ได้ตะโกนมาก
มันได้ตะโกนมาแล้วก็อยู่ไม่ทนอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ชอบแบบนั้นนะแต่บางคนก็ชอบแบบสมมติแบบ นี่ไงน้ำหอมมันคือการสร้าง wardrobe ไง
อ่ามันประเจกมาแล้วแต่คนอ่ะ
อันนี้คุณแบบจะเป็น animal ละ <laughs> คุณก็ต้องแบบว่า
ก็ต้องชัดหน่อยต้องชัดหน่อย
ต้องชัดหน่อยต้องชัดหน่อย
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแนะนำก็ไป อี ดี พี ก็ได้
อืม
เพราะไหนเราฉีดน้ำหอมแล้วอะถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดคุณจะเลือกขวดเดียวนะก็ก็ก็ฉีดให้มันมีกลิ่นชัดๆหน่อยแล้วกัน
อืมถ้าจะไปเที่ยวกลางคืนก็ฉีด Bleu de Chanel ละกัน
แล้วหลังจากที่ผลลัพธ์ที่ฉีดแล้วไปเที่ยวคืนเป็นไงบ้างครับ
อันนี้ผมว่า ก็ไม่มีอะไรนะ ผมก็ไปเที่ยวของผมเฉยๆเที่ยวกับเพื่อน enjoy
เอา เอาต่อต่อปลอดภัยนะครับ อ่ะไปต่อกันที่ขวดที่สี่ครับ
ขวดที่สี่ผมว่าอยากพูดถึงเอ่อ เอา occasion ไหนดีโอเคอ่ะไปเดทละกัน
อ่าไปเดท
เมื่อกี้เป็นการเที่ยวกลางคืนละ
เอางี้ผมขอเล่าก่อนว่าสมมติไปเดท
อืมมามามา
ความรู้สึกผมคือแบบ ฉันเป็นคนแบบ สุภาพบุรุษฉันเป็นคนแบบไม่ได้อยากจะไปจู่โจมเธอมาก
เอออ่า
ฉันเป็นคนแบบน่ารักน่ารักหน่อยเป็นสุภาพบุรุษเป็นเป็นเป็น
อ่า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 
gentleman อะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า
อันนี้คือภาพของผม
อ่าแปลว่าภาพเราตรงกัน
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นผมว่าภาพโดยรวมของคนทั่วไปในการที่เราเลือกน้ำหอมสำหรับผู้ชายในการไปเดทเนี่ยก็น่าจะออกมาเป็นประมาณนี้
อืม แต่อาจจะไม่ได้ extreme เบอร์นี้
อ่ะโอเค
อ่าพูดอย่างนั้นดีกว่า
ครับ
บางคนก็อาจจะบอกว่าเออกลิ่นนี้ไปเดทได้ละ
อืม
ถูกไหมล่ะ Orpheon อืม ผมว่าอยู่ที่ mood ที่เราต้องการสื่อด้วยครับเช่นแบบเรารู้สึกว่าแบบเออเราเป็นคนไม่มีไม่มีภัยก็ฉีดเบอร์กามอตก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
คนไม่มีพิษไม่มีภัยว่ะ
เออแบบดูแบบเป็นผู้ชายน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แบบพวกเรานะครับเราก็ฉีดเบอร์กามอตก็พอ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับผม อ่ะ
เอาพูดถึงอันนี้ดีกว่าแต่ว่าอันเนี้ยมันจะให้โทนที่แบบว่าคุณไปเดทแบบหรูๆเลยเป็นดินเนอร์แบบคุณใส่สูทอาจจะเป็นเดทแรกที่คุณอยากสร้างความประทับใจแต่ผมเชื่อว่าน้อยนะที่คุณจะใส่สูทไปดินเนอร์เดทแรกแต่ก็คงมีแหละ
โอเค อ่า คุณรู้ป่ะกับภรรยาผมอะครั้งแรกที่ผมเจอเขาอะ
คุณทำเหรอ อืม
ผมแบบ ไปเดทไหนรู้ป่ะร้านข้าวต้ม
โอ้ยคลาสสิก
ตอนเที่ยงคืนเลย
เออเอาไปไหนกันก่อนไปไหนกันก่อน
ไม่ได้ไปไหนผมผมไปเจอเพื่อนมาเสร็จแล้วผมก็ไปรับเขาบอกเออมาเจอกันไหมเพราะผมเพิ่งกลับมาจากเรียนต่อแล้วนี่ก็แบบเป็นครั้งแรกผมไปเจอเขาอะไรเงี้ยก็คุยกันมาตั้งนานแล้วเพื่อนแนะนำให้แล้วก็แบบครั้งแรกปุ๊บก็
อ๋อ
ก็ไป รับเขาที่ที่บ้านเขาแล้วก็ไป
อ่ะ
ไปกินข้าวต้ม
ร้านข้าวต้ม
ร้านข้างทาง
คลาสสิก
คลาสสิกว่า
คลาสสิก
ไม่น่าบอกกับวันนี้
ข้าวต้มยังดีนะถ้าบอกชายสี่มีเกี๊ยวนี่
มันก็มี feel นั้นจริงๆแล้วอะ อ่าโอเคอันนี้เป็นยังไงบ้างภาพที่เราเห็นคือแบบโอเคเราเราเราไปร้านดินเนอร์หน่อย first date
หรู ถูกต้อง จัดโต๊ะ
อืม
ต้องมีช่อดอกไม้ละ
อืม
แต่ผมว่ามันอาจจะ cliché ไปนะสำหรับ first date อ่ะดูแบบมุ่งไปหน่อย
ถึงมันจะดู
แต่เราพูดรวมๆแล้วกันครับอันนี้คือ
อ่าโอเค
Maison Francis Kurkdjian ครับ
โหชื่อยากโคตร
MFK ย่อคือ MFK
ฝรั่งเศสเหรอ
อ่าจริงๆแล้วคุณฟรานซิสคจองใช่แต่เป็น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 แบรนด์ฝรั่งเศสละกัน
ครับ
อืมก็กลิ่นนี้ชื่อว่า L'Homme à la Rose
Homme à la Rose
L'Homme à la Rose
อ่ะใช่ผมอ่านชื่อเนี่ย homme มันคือโฮมปะผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชาย
homme homme มันคือผู้ชายในฝรั่งฝรั่งเศส
ถูกต้อง
à la rose ก็คือกลิ่นที่แบบมีมีกุหลาบอะไรนะ
ถูกต้อง
ผู้ชายพร้อมชอบกุหลาบอย่างเงี้ยเหรอ
จะตีความแบบนั้นก็ได้ครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็จริงๆแล้วตามประวัติศาสตร์คือกลิ่นกุหลาบเป็นกลิ่นที่ผู้หญิงใช้
อืม
จนกระทั่ง โคโค่ชาแนลปฏิวัติวงการน้ำหอมโดยการทำน้ำหอมที่ไม่ใช่กลิ่น plain ๆแบบนี้ออกมา และผมว่า อันนี้มันไปถึงขั้นกว่าไปอีกเพราะว่ามันเป็นกลิ่นกุหลาบ ที่เรามักจะคุ้นว่ามันเป็นกลิ่นผู้หญิงแต่เขาทำให้มันเป็นกลิ่นกุหลาบของผู้ชาย
โอเค
เป็นกลิ่นกุหลาบที่มาทั้งก้านใบอ่ะเขียวด้วยกุหลาบด้วยลอง
อืม ขออนุญาตนะ ไอ้กลิ่นคล้ายๆกับ มันก็มีความแป้งๆนิดนึงปะหรือว่าผมคิดไปเอง
จริงๆจะพูดจะนึกถึงแป้งบนเครื่องสำอางก็ได้ครับ
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่
อืม
เป็นกลิ่นกุหลาบที่ไม่ได้หวานไม่ได้สาวอ่ะ
ทีนี้ไม่มีความแบบ อันนี้ผมไม่รู้ผมคิดถูกป่ะนะแบบมันจะมีความแบบ คนแขกฉีดกันเยอะอะ
มันจะมีความรู้สึกเหมือน
แต่มันไม่แรงขนาดนั้นอ่ะเออใช่ใช่ใช่
อูดหน่อย ใช่ใช่มันจะมีความรู้สึกอูดนิดนึง
แต่มันไม่แรงขนาดนั้นอะมัน
อืม
คือคือได้เป็นแบบกลิ่นที่เราเรานึกภาพออกนะแบบกลิ่นคนแขกที่เราเดินอืมกลิ่นกลิ่นแรงมากแต่อันเนี้ยมันกลิ่นประมาณนั้นแต่แบบมัน
นึกออก
soft มาแบบเยอะเยอะเลยอ่ะ
ใช่ไปกินกุหลาบไง
อ๋อแบบแบบนี้ก็กลิ่นกุหลาบ
แต่เป็นกุหลาบที่แบบถ้าไม่พูดว่ากุหลาบผมว่า
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกนึกไม่ออกแน่นอน
ใช่ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออเออ
แต่ว่าอย่างกลิ่นแบบเนี้ยครับของ MFK มันจะ projection ดีมากเพราะฉะนั้น ฉีดแค่แบบสเปรย์สองสเปรย์นี่คือผมผมอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
อืมอยากลองฉีดไหม
ได้
อ่ะเราแขนข้างโน้นก็ได้
ขออนุญาต
Projection แรงมาก
อืม
อืมถ้าฉีดบนเสื้อคืออยู่เป็นอาทิตย์อะเป็นเดือนอะ
อืมถ้าไม่ซักนะ
เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าถ้าแบบว่าเรานั่งแบบมี
อืมอืม
distance กันหน่อย กลิ่นเนี้ยมันจะ projection ถึงได้
โอ้อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะบางครั้งเราฉีดไปอ่ะกลิ่นเราไปไม่ถึงเขา
ใช่ ถูก
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ด้วยว่างานที่เราไปมันคืองานอะไร
ถูก
สมมติว่าเราไปกับ ไปเที่ยวกลางคืนมันต้องใกล้กัน
ผมกินถึงนี่เลยอ่ะใช่
มันจะต้องใกล้กันเพราะฉะนั้นเราเราต้องฉีดที่มันไม่ได้แบบฉีดเยอะเกินไป
เที่ยวกลางคืนเนี่ยบางทีเขาก็บอกว่ามันต้อง projection ดีนะ
อ๋อเหรอ
เอาแบบล่อไงล่อแบบเอ้ยกลิ่นแบบหันควับอ่ะ
อ๋อ เป็น animal ไงเป็น animal
แบบหันควับอะใครฉีดวะ
ใครไม่ฉีดวัดกินแรงชิบหาย เออเออโอเคอันนี้
กลิ่นถึงนี่เลย
อืม เออใช่พอพอพอดมร้อนอ่ะกลิ่นความเขียวไม่ออก
อืม
พอฉีดออกมาแล้วอะผมว่ามีกลิ่นความรู้สึกของความเขียวๆของ
อืม อืม
ของก้านกุหลาบ
ของการกุหลาบ
อืมโอเค อันนี้
อืมแต่อันนี้ผมว่าคนที่จะชอบต้องเป็นคนที่แบบ
ชัดแล้ว
ชอบน้ำหอมด้วยครับ
กำลังจะพูดอยู่ว่าผมไม่ชอบกลิ่นนี้แต่ไม่กล้าพูดเมื่อกี้ไหนๆคุณเปิดมาแล้วอ่ะ
พูดได้พูดได้คือ
ผมไม่ค่อยชอบกลิ่นนี้
อันนี้มันจะเริ่มยากกว่าเมื่อกี้ละ
อืม
อ่ามันจะแบบยากที่คนจะชอบ และก็ยากที่ผู้หญิงจะชอบด้วย
อ่า
แฟนผมไม่ชอบเลย
โอเคไม่น่าเหลือเต็มขวดเลยนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ฉีดแล้วครับ
ใช่
เข้าใจเข้าใจเอออันนี้ก็เป็นกิมมิคเล็กน้อยแล้วกันว่า
อืม
บางอย่างเราอาจจะชอบคนเดียว
ใช่ครับ
อันนี้อาจต้องลึกหน่อย
อืมน้ำหอมนี่ยาก
อะไรประมาณนั้น อืมนะครับโอเค
อันสุดท้ายลึกกว่านี้อีก
เหรอ
สำหรับคนที่แบบ
ปิดท้าย occasion ไหนดี
occasion อยากเท่อะ
อืมครับ
ไม่มี occasion ไหนที่เหมาะสมแต่แบบอยาก unique อะ
อ่า
อันนี้คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Matiere Premiere ครับเป็นแบรนด์ที่แบบเป็นแบรนด์ใหม่แต่ว่า เป็นน้ำหอมแบบน้ำหอมยุค modern ละก็จะแบบไม่ได้แบบมี base ที่แบบชัดเจนว่าแบบว่ากุหลาบ แป้ง อะไรอย่างนั้นแต่ว่า เขาอ่ะจะเน้นในเรื่องของความ raw material ก็คือว่าจริงๆมันก็เป็น base ชัดเจนนี่หว่าก็เหมือนกับชู material ชิ้นหนึ่งขึ้นมาแต่ว่าเอาส่วนประกอบอื่นอ่ะมาผสมเพื่อแต่งกลิ่นให้มันเป็นกลิ่นใหม่ขึ้นเช่นอันนี้คือ saffron crystal saffron ครับคือ saffron ปกติมันคือกลิ่นหญ้าฝรั่งมันจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบ ผมว่าเอาง่ายๆเหมือนกับเราดมกลิ่นหนังอ่ะกลิ่นมันจะเข้ม
อ๋อ
แต่ว่าตัวเนี้ยมันบอกว่าคริสตัลใช่ปะมันปรุงให้มันสว่างเลย
โห ดมปุ๊บขึ้นหัวเลยอ่ะอันเนี้ย
ในในหมวดหมู่ของน้ำหอมที่มีกลิ่น saffron อ่ะอันนี้คือปรุงแบบสว่างมาก
ก็คือมันจะแบบเจือจางไปแล้วประมาณนึง
มันไม่เชิงเจือจางพี่มันจะแบบออกแนวใสอ่ะผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่แบบ
โอเคแต่ผมเข้าใจพอผมดมแล้วผมเข้าใจนะว่าเวลาที่เราแบบ
อืม
ได้กลิ่นหนังปุ๊บมันอืมมันจะตีจมูกมาก
อ่ะใช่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 
อือหือ แต่อันเนี้ยมันเป็นกลิ่นหนังที่แบบเราพอดมได้
อ่าอ่า
เราเราอ๋อโอเคอืมกลิ่นหนังนะโอเคนะจบอะไรเงี้ย
แต่ saffron แต่ saffron มันเป็นไม่ใช่หนังนะแต่ว่าแบบผมพูดให้เข้าใจง่ายๆละกันประมาณนั้นอยากลองฉีดไหม
ได้
อันนี้แรงกว่าเมื่อกี้อีก
เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวผมไปหาแม่ต่อแม่ถาม
<laughs> แม่ด้วย
ไปไหนมาเนี่ย เวลาฉีดต้องฉีดไกลฉีดใกล้ยังไงกับกับกับตัวอะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่คนนะผมว่าฉีดก็ อย่าไปซีเรียสเลยครับฉีดน้ำหอมจริง
ไม่กลิ่นนัวๆเหมือนกันนะแบบแบบ ขึ้นหัวอะ ประมาณนั้นปะ
อันนี้นี่คนเวียนหัวได้เลย
ใช่ผมก็พูดถึงว่ากลิ่นขึ้นหัว เออ
แต่ว่าแบรนด์เป็นแบรนด์น่าสนใจคือแบบผมสำหรับคนที่แบบเบื่อน้ำหอม niche พวกแบบ Le Labo Diptyque อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันจะเป็นคนที่แบบอยากหาแบรนด์น้ำหอมใหม่ๆหรือกลิ่นใหม่ๆเขาก็จะมาดู Matiere Premiere กัน
ครับแล้วแพงไหมอย่างเงี้ย
ขวดนี้อยู่ประมาณน่าจะประมาณหมื่นหกร้อยหมื่นเก้าร้อยประมาณนี้ผมจำราคาไม่ได้
อ่าจริงๆราคามันก็ไม่ไม่โดดกันเยอะมาก
ไม่หนีกันมากไม่หนีกันมากน้ำหอมเนี่ยผมว่าซื้ออะ เอากลิ่นที่ชอบก่อน ราคาค่อยว่ากัน ถ้าแบบว่าไม่ไหวก็ไปซื้อห้าสิบมิลลิลิตร
อืม
แต่ว่าสำคัญคือต้องชอบแล้วต้องได้ใช้
พวกนี้มันไปขายต่อได้ไหม
ขายได้นะพี่คือมันจะมีมันก็มีกลุ่มใน Facebook แหละแต่ว่า
ครับ
คือเราก็จะได้ราคาที่แบบถูกลงครึ่งๆเลยนะแต่ว่าถามว่าเราจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันแบบไม่ใช่น้ำหอมเติมหรือว่าแบบ
ครับ อ๋อ
น้ำหอมเก่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นซื้อกับตัวแทนมันก็ง่ายสุดแล้วก็ safe สุด
น้ำหอมเก่าๆเนี่ยกลิ่นมัน drop หายไปแล้วครับหรือว่า
ยิ่งเก่ามันก็ยิ่งหอม
อ๋อเหรอเอาอย่างนั้นก็ดีดิ เอางั้นก็ซื้อของเก่ามาก่อนเลยเอาละละละ
แล้วแล้วแต่กลิ่นแล้วแต่กลิ่นบางคนก็จะแบบมันก็จะมีล็อตของน้ำหอมที่แบบผลิตปีนี้โคตรดังคนหากันให้ควักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มันของคริสอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ประมาณนั้น
อ่าเหมือนแบบไวน์ปีนี้ตรงปีนี้แบบมันจะดีมาก
เออ เออแบบว่าบ่มมานานแล้วก็ยิ่งหอมอะไรเงี้ยแต่บางกลิ่นก็ยิ่งนานยิ่งเหม็นไม่ชอบเหมือนกัน
โอเคเข้าใจ ครับ มันได้กลิ่นจะแรงขึ้นมันเหมือนเป็นการหมักอยู่ข้างในนั้นถูกไหม
ผมรู้สึกว่า Bleu de Chanel เป็นกลิ่นที่ยิ่งนานแล้วผมยิ่งไม่ชอบ
อืม
ตัวอย่าง
มันก็อย่าซื้อขวดใหญ่มากซื้อขวดเล็กแล้วค่อยๆเปลี่ยนก็ได้อย่างนั้นป่ะ
เชื่อไหวปะล่ะ
ไม่ <laughs> อยู่แต่บ้าน เอออ่ะแป๊บนึงขอขอขอก่อนเลยก่อนอ่ะอันนี้แล้วอันเนี้ยพอฉะนั้นใครที่กำลังแบบหาที่มันมีความแตกต่าง
อ่าอ่าอ่า แตกต่างเลยแตกต่างเลย
ก็แนะนำอันนี้
คือฉีดแล้วแบบเดินผ่านต้องหันแน่นอนอะแต่จะหันมาด่าหรือว่าหันมาชมนี่อีกเรื่องหนึ่ง
คือผมว่าวงการน้ำหอมเนี่ยมัน ก็มีกลุ่มคนที่เขาแบบชอบมากๆเพื่อนๆผมหลายๆกลุ่มก็แบบชอบน้ำหอมมากแล้วคนเราเก็บแบบ
อืม
หลายสิบขวดอันนี้คือเรื่องปกติปะ
อืม ปกติครับ คนที่พาผมเข้าวงการน้ำหอมก็ประมาณนั้นเหมือนกัน
แก ขวดละหมื่นยี่สิบขวดสองแสนบ้าไปแล้ว
เออ จริง
แต่ก็มันแล้วแต่คนชอบผมว่าอันนี้มันคือคือคือ
แล้วแต่คนชอบ
hobby เนาะ
อืม
แล้วก็เป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองด้วย
แล้วถ้าคุณเล่นกลิ่นที่แบบดังๆอ่ะราคาขายต่อมันก็จะโอเคหน่อย
อืมแมวนะครับแมววิ่งอีกแล้วนะครับ
มันจะไม่ถล่มลงมา
ไม่ไม่ไม่
<laughs> เออประมาณนั้น
อืม
อย่างเช่น MFK เขาก็จะฮิตตัว Baccarat Rouge กัน อืม
มันเป็นการลงทุนได้ไหมเงี้ยซื้อไปปุ๊บแบบราคาขึ้น
ผมว่าไม่
ไม่นะ
ผมว่าไม่ผมว่าไม่
เพราะว่าไวน์อย่างเงี้ย
ของใช้งาน
พวกพวกพวกไวน์อย่างเงี้ยบางทีซื้อไปเก็บแล้วแบบราคามันขึ้น
แต่มันก็ไม่ได้ขึ้นทุกตัวไงพี่ถูกไหมเออ
อ่าใช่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 ก็ต้องลุ้นเอาอะไรแบบนั้นนะครับ
เออใช่
อ่ะสุดท้ายดีกว่ามีคำแนะนำอะไรบ้างสำหรับแบบว่าใครที่อาจจะเป็นคนเหมือนผมที่
ครับ
ไม่ได้มีความรู้เรื่องน้ำหอมมากเราควรต้องเริ่มต้นไป ยังไงดีอะเราเราเริ่มต้นยังไงดี
ผมว่าเริ่มต้นอย่างแรกเอาแบบไม่รู้อะไรเลยนะ ขวดสวยปะวะ
เออเออเออ
รู้สึกอยากมีอ่ะแล้วเราก็จะไปลองแบรนด์นั้นแล้วเราจะรู้ว่าเออเราแบบกลิ่นไหนชอบก็ค่อยว่ากันแต่ว่าผมว่าเริ่มแบบเริ่มที่
อ่ะ
aesthetic ก็ได้เช่นแบบเช่นแบบ Diptyque เงี้ยเฮ้ยขวดมันสวยว่ะอยากลองอยากมีไว้ประดับ ก็ได้เหมือนกัน
เหมือนรองเท้าใส่อาจจะเจ็บก็ได้แต่สวยอยากใส่อันนี้อยากอยากถือขึ้นมาฉีด
อืม อืม เออ
อ่ะเออเออ
แบบ เฮ้ยแบรนด์มันทำเท่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเริ่มแบบนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบ
เออนี้ดี
ดูคลิปเยอะๆก็อาจจะแบบเริ่มมีในใจละก็อีกแบบหนึ่ง
แต่ว่าน้ำหอมมันที่เราดูคลิปไปเยอะมัน มันไม่ get อะ
มันไม่ get มันต้องไปลองมันต้องไปจบที่เคาน์เตอร์
อืมส่วนมากคุณไปเคาน์เตอร์ที่ไหนเป็นพิเศษนะแบบห้างไหนที่มีเยอะ
อ่าถ้าแล้วแต่แบรนด์ด้วย เช่นแบบ Matiere Premiere มันก็จะมีแค่ที่ Essential ก็จะอยู่ตาม M Sphere
ๆอืม
Emporium ไม่แน่ใจมีหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่า ถ้าเกิดว่าแบบห้างที่มีครบๆเลยนะ ผมว่า ผมว่าพารากอนมีครบ
อืม อืม
Emporium Emporium เอ็มโพเทียมีครบ
อืม
เอ็มโพเทียมันจะมีโซนหนึ่งอะที่เป็น น้ำหอมเลยอะเอออันนั้นก็มี Essential เหมือนกัน มีมีครบ
อืมโอเคแล้วแล้วยี่ห้ออื่นล่ะอ่าเอาเอาอย่างร้านอ่าอ่า
มีทุกแบรนด์
Le Labo เราก็ซื้อตรงอารีได้
Le Labo เนี่ยถ้าอยากได้กิมมิคของความ fresh blend แล้วก็แบบอยากเอ็กซ์โปหรือว่าแบบมาดูร้านอ่ะ ผมว่าซื้อที่อารียคุ้ม
โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าไม่พูดดีกว่า
ครับผมข้ามไปก็ได้ครับ
ข้ามไปก็ได้เออแต่ว่าก็คือมันเป็นประสบการณ์ fresh blending อ่ะผมก็อยากให้ทุกคนลองครั้งหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ที่แบบเห็นเขามาผสมน้ำหอมให้เราดูอะไรอย่างเงี้ย
Le Labo เข้าได้นะครับผมสปอนเข้าได้
เดือน เหมือนเดือนเก้าเขาจะมีลายที่เป็น City Exclusive ด้วยมั้ง
อ๋อ
น่าจะนะถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
City Exclusive คือ Le Labo จะทำให้แต่ละเมืองครับ เช่นเกียวโตโซล
อันนี้จะเป็นแบงคอก
แบงคอกยังไม่มี
อ๋อโอเค
ยังไม่มียังไม่มี เราต้องซื้อเยอะก่อน
นึกภาพเหมือนกันนะแบงคอกจะเป็นกลิ่นยังไงดีกลิ่นแดด
ใช่ไหม
กลิ่นร้อนๆเออไม่รู้เหมือนกันอ่ะใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะชาแนลก็ตามเคาน์เตอร์ทั่วไป
แบงคอกจะเป็นกลิ่นยังไงอะ ทั่วไปชนะทั่วไปมากครับ
แล้วอีกสองอันล่ะซื้อที่ไหนบ้าง
MFK ก็มี shop ทั่วไปนะ ค้างเลย
อืม
เอ็มโพเทียก็มีเอ็มโพเทียก็มีเอ็มโพเรียมก็มี
อืม
พารากอนไม่แน่ใจ
ครับ
แล้วก็ Diptyque ก็ทั่วไปอยู่แล้วครับ
อืมนะครับก็ อี พี นี้ก็เลยอยากจะพามาเหมือนเป็นการทำให้ผู้ชายเราเองแต่งตัวสนุกขึ้นเราก็มีเสน่ห์มากขึ้นด้วยแหละผมว่าน้ำหอมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณเลือกให้ match กับ occasion
อืมแมทกับลุค
เทศกาล งานต่างๆผมว่ามันก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับ
สำคัญนะน้ำหอมอ่ะว่าสำคัญเลยนะ
อืมจริงผมว่าสำคัญสำคัญนะครับก็ไปลองดูเพิ่มเติมได้ในช่องของคุณน้ำแล้วกันนะครับเพราะว่ามีทำไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะครับผมนึกหัวข้อไม่ออกก็เลยไปดูช่องเขามาแล้วก็
ได้ครับผม
pick up หัวข้อมาครับนี่พูดตรงๆ
ผมขอเผานิดนึงแล้วกันนะครับเขาชวนผมมาเขาไม่ได้มีหัวข้อให้ผมนะ
เป็นเรื่องปกตินะครับเวลาเวลาที่ผมชวนใครนะมันจะแบบเอ่อเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันว่าเราคุยอะไรดีว่าเหมาะกับอะไรเงี้ยแล้วก็
เออแล้วไม่มีไม่มีเตรียมไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลย
เอามันจะ real ไงได้ป่าวะมันจะรู้ว่าแบบเออจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่มัน pop up ขึ้นมาในหัวเรามันคืออะไรอันนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มัน real มากพอทำคลิปพวก พวกนาฬิกาก็ไม่มีสคริปต์
อ๋อเหรอ
ไม่มีสคริปต์ เออนั่นแหละประมาณนั้นนะครับก็น่าจะได้ดีไปมากอ่าไม่มากก็น้อยแล้วถ้าคุณชอบอันไหนไม่อยากแนะนำอะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเรากันได้แล้วก็ฝากตามช่องเขาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับฝากช่องใช่ถูกต้องครับผมก็กดปุ่มนี้เลยครับสีแดงๆขอบคุณมากครับพี่พลอยขอบคุณครับ
เราก็ฝากตามตามช่องผมด้วยนะครับ ผมขอบคุณด้วยนะครับนะผมครับ เจอกันใหม่ อี พีหน้าครับบ๊ายบายครับ
เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย